นี่นะครับ Honda CBR 650R 2024 นะครับผมนะนี่ก็มาใส่ ท้ายสั้นพี่เนทดิพี่ นี่ครับ ท้ายสั้นพับได้งานเราอีกแล้วนะฮะแล้วก็เป็นวิงกระจกนะครับเป็นวิงเลดกระจกนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เป็นฝาถังเพียวคาร์บอนใส่กับนี่เลยนะครับน้อง All New ออกมาใหม่อีกแล้วนะครับออกมาใหม่อีกแล้วส่วนทางนู้นก็เป็น อบรมนะครับพวกคอร์สขับขี่ปลอดภัยทาง Honda นะครับผมนะใครที่อยากมาอบรมก็อบรมได้นะครับหรือใครที่ออกรถใหม่ก็จะมีแถมมาให้นะครับนี่กำลัง รื้อ fairing ท้าย นะรื้อ fairing ท้ายเพื่อจะ ถอดท้ายเดิม นะครับ ไปครับ นี่ค่ะ โอเคไปลุยกันต่อผมก็ใส่ท้ายสั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เฟี้ยวเลยก็จุดยึดตรงนี้จะเหมือนพวกปี 21 ถึงปี 23 เลยนะครับแล้วก็ fitting ก็ตามนี้เลยนะฮะเวลารื้อ fairing ท้ายตัวปี 24 มาเนี่ยมันจะดูหอมๆหน่อยนะมันจะดูหอมๆเก้งก้างหน่อย นะครับอันนี้เราใส่ฝาคาร์บอนแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่เลยปีกมีแล้วข้างนึงอีกข้างนึงกำลังจะใส่ พี่มาลอง test ท้ายสั้นก่อนป่ะ ลองแบบพับเข้าแล้วก็ดึงออกดูอะ ระวังหนีบมือนะ เวลาพับเราตบลงได้เลยพี่ตบไปเลย แล้วเวลาดึงออกพี่ก็ต้องใช้สองมืออะ <laughs> เอาไม่ออก ดึงแรงๆพี่ดึงแบบแรงๆแน่นไหม
แน่นไปเยอะ
นี่ท้ายสั้นแบรนด์เราของแท้นะบอกเลยว่าที่สุดในบรรดาท้ายสั้นแล้วนะฮะในตอนนี้เดี๋ยวประกอบชุดสีอะไรเสร็จเดี๋ยวท้ายช่วงใหม่อีกทีนะครับ Honda CBR 650R ปี 2024 นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าหลังจากที่เรารื้อกันว้าวุ่นแล้วเรื่องท้ายนะครับมาดูท้ายสั้นก่อน นะ <coughs> ท้ายสั้นพอเราติดตั้งแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ งานเรารับประกัน 6 เดือนนะครับจะมีไฟ2ป้ายให้นะครับเป็นไฟ2ป้ายนะครับผมนะครบเลย นะครับแล้วก็ นี่เลย ไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม นะ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นวิงกระจกนะครับผม ก็ ลงอบรมเบสิกนะครับผมนะคอร์สออฟขี่ปลอดภัยนะพอเราใส่กระจกแล้วนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะปรับอิสระได้เลยนะครับ adjust ได้เลยว่าเป็นแบบไหนนะครับพอเราใส่วิงแล้วครับน่าจะเป็นแบบนี้หล่อๆนะครับสำหรับน้อง All New นะครับผมแล้วก็ชิวหน้าฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการลอยฝาถังที่ลูกค้าใส่เพิ่มเข้ามาจะเป็นงานเพียวคาร์บอนจากทางเรานะครับผมนะใครที่หาของแต่งชิ้นไหนอยู่หรืออยากได้แบบไหนจัดทรง fitment คาร์บอนทักมาได้นะครับทักเพจได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นะลองดูได้นะครับว่าชอบแบบไหนอะไรแบบไหนได้หมดคุมโทนดุหล่อหรูได้หมดเลยนะครับผมนะแล้วส่วนท้ายสั้นตัวนี้เราฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ขายนานแล้วลูกค้าเรียกร้องให้ทำขายก็กลับมาทำขายอีกรอบเช่นเคยนะครับผมครบชุดมีไฟเลี้ยวไฟสองป้าย มีครบทุกรุ่นนะครับ 6F 6R 6R 24ได้หมด รุ่น ผมว่าน่าจะโดนเฉียแล้วผมน่าจะโดนเฉียแล้วเดี๋ยวไปดีกว่านะครับ นะเรารอบหน้าคันนี้จะมาแต่งอะไรหรือ คันไหนจะมาใส่คาร์บอนจะมาทำอะไรติดตามชมไว้ดีนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ